รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับบินและรายการ Update Thailand ครับ Update Thailand สัปดาห์นี้นะครับนำคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดระนองครับผม จังหวัดระนองนะครับในอดีตได้ชื่อว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่เดินทางมาค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับแต่ด้วยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมนะครับทำให้ในหลวงรัชกาลที่ 5 นั้น เสด็จมาประพาสจังหวัดระนองครับด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อชาวจังหวัดระนองนะครับทางจังหวัดจึงได้มีการสร้างพระพลาที่ประทับให้กับพระองค์ท่านนะครับและด้วยความสวยงามความยิ่งใหญ่เป็นที่พอพระทัยให้กับในหลวงรัชกาลที่ 5 เป็นอย่างมากนะครับพระองค์นะครับจึงได้พระราชทานนามว่าพระราชวังรัตนรังสรรค์นะครับเรื่องราวของพระราชวังรัตนรังสรรค์จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ใน Update Thailand วันนี้ครับ
สนับสนุนโดย ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต สุขทันทีที่เที่ยวไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ข้อมูลของพระราชวังรัตนรังสรรค์จำลองที่นี่กันนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นต้องถามคุณปุ๊กนะครับในฐานะที่เป็นคนดูแลที่นี่สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องมีคำว่าจำลองมาด้วย
เพราะว่าณตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่
ฮะ
ไม่ได้เป็นองค์เดิมที่สร้างรับเสด็จรัชกาลที่
อ๋อ
5 ในปี 2433 นะคะ
ครับ ครับแล้วองค์เดิมเนี่ยสร้างอยู่ที่ไหนฮะที่ตั้ง
องค์เดิมจริงๆเนี่ยจะอยู่บนภูเขานิเวศคีรีด้านหลังตรงโน้นค่ะ
ด้านหลัง
ซึ่งเป็นจุดที่เป็นยอดเขาสูง
ครับ
ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาจำลองนะคะในปี
อืม
2545 นั่นเอง ด้านในเนี่ยถ้าเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์เครื่องเรือนเครื่องใช้เนี่ยจะเป็นของใหม่ค่ะที่เราขอแบบจำลองการสร้างนะคะมาจากพระที่นั่งวิมานเมฆ
ครับ
แต่สำหรับตัวอาคารทั้ง 3 หลังเนี่ยรูปแบบการก่อสร้างเนี่ยยังเป็นรูปแบบองค์เดิมที่ใช้ในสมัยรัชกาลที่
ครับ ฮะ
5 เลย เจ้าเมืองเนี่ยมีเชื้อสายจีนนะคะที่มาตั้งรกรากนะคะค้าขายสร้างถิ่นฐานที่เมืองระนองนะคะแล้วก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากรัชกาลที่
ครับ อืม
5 ก็เลยอยากที่จะสร้างพระราชวังแห่งนี้ขึ้นนะคะเพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์รัชกาลที่
อืม อืม
5 นั่นเองค่ะ
ครับซึ่งถือว่าท่านเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกด้วยใช่ไหมฮะที่เสด็จเมืองระนอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเมืองระนองเนี่ยในอดีตถือว่าเป็นเมืองสุดล่าฟ้าเขียวนะคะการเดินทางยากลำบากนะคะแต่พระองค์ก็เสด็จมาหนึ่งครั้งเนี่ยทรงก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อพสกนิกรชาวจังหวัดระนองเป็นอย่างมากค่ะ
<chuckles> มายากใช่ไหม เออ ครับจึงได้มีการสร้างพระราชวังเพื่อรับรองพระองค์ท่านงั้นมาทั้งที่รายการ
ใช่ ใช่
Update Thailand พลาดไม่ได้ที่จะต้องเข้าไปเจาะลึกข้างในให้คุณปุ๊กได้นำบินกับคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในทีละส่วนได้ไหมฮะ
ค่ะ ได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปที่ส่วนแรกกันก็คือส่วนของท้องพระโรงงั้นตามไปเลยครับครับ
ท้องพระโรงค่ะเชิญค่ะ
เข้ามาในส่วนแรกเหมือนกับท้องพระโรงจริงๆเลยฮะอันนี้เราจะเห็นเหมือนกับเป็นพระราชอาสน์
พระราชอาสน์ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้จำลองมาเลยจาก
จำลองค่ะพระราชอาสน์เบญจราชกกุฏภัณฑ์ซึ่งก็จะเป็นพระราชอาสน์จำลององค์ที่3นะคะ
ครับ อืม
ของจริงๆก็จะอยู่ที่พระที่นั่งวิมานเมฆค่ะ
ครับ
อาคารนี้ก็เป็นอาคารท้องพระโรงก็จะตกแต่งใหม่นะคะแต่ก็พยายามที่จะ
ฮะ
ตกแต่งให้เข้ากับในรัชสมัยนั้นให้มากที่สุดนะคะ
มีภาพอะไรบ้างครับเนี่ยที่คร่าวๆ
มีภาพด้านในนี้นะคะอย่างด้านหลังของ เราเนี่ยจะเป็นพลับพลาท่าไม้ลายค่ะที่จังหวัดชุมพรนะคะก็เป็นพลับพลาที่พระองค์เสด็จนะคะส่วนด้านหลังของเราตรงนี้นะคะก็จะเป็นภาพวาดของขบวนช้างและม้าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่พระองค์เสด็จก็คือเสด็จทางสถลมารคนั่นเองนะคะแล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งภาพจะเป็นภาพวิวทิวทัศน์ที่กล่าวถึงการทอดพระเนตรนะคะของการสร้างพระราชวังรัตนรังสรรค์ในอดีตว่าสามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้โดยรอบ
อ๋อ อืม ครับ อืม อ๋อ ครับอืม อ๋อทีนี้จุดน่าสนใจก็คือในการเสด็จประพาสเมืองระนองในครั้งนั้นเนี่ยก็จะมีการเดินทาง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาตั้งแต่นู่นเลยนะเริ่มจากกรุงเทพเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ด้านหน้าของเราเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์ให้ทุกท่านได้เห็นถึงเส้นทางการเสด็จของรัชกาลที่
ครับ อื
5 ในสมัยนั้นนะคะ
ม ฮะ
ก็คือเป็นการเสด็จเลียบแหลมมลายูของรัชกาลที่ 5 ในครั้งที่ 3 ใช้เวลา 2 เดือนเศษสำหรับการเสด็จรอบนี้ รายละเอียดของการเสด็จเนี่ยเริ่มเดินทางด้วยเรือพระที่นั่งสุริยมณฑลเดินทางด้วยเรือก่อนนะคะ
ครับ อืม
กรุงเทพสมุทรปราการเมืองชุมพรเนี่ยจะนั่งเรือมา
ครับ
แล้วก็จะมาเปลี่ยนเส้นทางเป็นช้างกับม้าที่ชุมพรและกระบุรี มีเรือรอรับอยู่อีกหนึ่งลำที่กระบุรี
ครับ
ไปทอดสมอที่ปากอ่าวระนองนะคะ แล้วก็มาประทับที่พระราชวังของเราเนี่ย3 วันนะคะ
อืม
จากนั้นก็ไปตะกั่วป่าภูเก็ต
อืม
ตะกั่วทุ่งพังงานะคะ
ครับ
ลันตา ลังกาวีไซบุรี ปีนัง เประสลังงอ สิงคโปร์ ขึ้นไปตรังกานูกลันตัน แล้วก็ค่อยๆเสด็จกลับ
ครับ ก็คือรวมระยะ
ทั้งหมด
เวลาทางทั้งหมดเนี่ย
ใช่ 2 เดือนเศษใช่
2 เดือนด้วยกันแต่มาประทับอยู่ที่พระที่นั่งแห่งนี้เนี่ยก็คือ 3วัน
ที่ระนองเนี่ย 3 วันค่ะ
ถัดจากอาคารท้องพระโรงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับซึ่งใช้เป็นที่ว่าราชการของในหลวงรัชกาลที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
5 ด้วยมาถึงอาคารหลังที่2
อาคารนี้จะเป็นอาคารกลางนะคะหรือว่าเราเรียกว่าอาคารที่ประทับ
ครับ อืม
ซึ่งตรงหน้าของเราเนี่ย
ครับ
ก็จะมีแบบจำลองของพระราชวังรัตนรังสรรค์
โอ้
ค่อนข้างที่จะเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างชัดเจนเลยรูปแบบเดิมที่ตอนนั้นเจ้าเมืองของเรานะคะท่านพระยารัตนเศรษฐีเนี่ยได้สร้างเพื่อรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
อือฮึ
5 และคณะผู้ตามเสด็จ
ครับ
ค่ะแต่ว่าในโมเดลนี้ค่อนข้างละเอียดนะคะเพราะว่าจะมีอาคารเล็กๆซึ่งเป็นอาคารของพวกข้าราชบริพารที่ตามเสด็จด้วยนะคะนี่คือการตั้งใจสร้างของเจ้าเมืองระนองของเราหรือท่านคอซิมก้องนะคะ
อืม โอ้ เออ ครับ อืม
ก็คือว่าทั้งเจ้านายและบ่าวเนี่ยก็ได้อยู่อย่างสุขสบายหมดนะคะตรงนี้เนี่ยก็คืออาคารที่เรายืนอยู่อาคารกลางเลยนะคะก็จะแบ่งการใช้งานเป็นชั้นที่2เนี่ยก็จะเป็นที่ประทับของฝ่ายในเจ้านายฝ่ายในก็จะประทับด้านบนนะคะพระราชโอรสเลยก็จะประทับที่ด้าน
ครับ ตรงนี้ ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ชั้นที่2
แล้วชั้นล่างนี่ฮะใครไป
ส่วน ชั้นล่างจะเป็นที่พักของที่อยู่ของมหาดเล็กค่ะ
อ๋อคือก็มีคนอยู่ทั้งสามชั้นเลยครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นห้องพระบรรทมของรัชกาลที่5นะคะแล้วก็มีทางเดินนะคะทางเดินตรงนี้ลมจะเย็นสบายมากนะคะเพื่อไปห้องส่งพระอักษร
ฮะ มีทางเดิน โอ้โหเปิดโล่งเลย ครับ
นะคะอย่างเล็กๆตรงนั้นก็คือเขามอ
ที่เห็นเนี่ยเป็นก้อนๆเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะเป็นเขามอเนี่ยคือหมายถึงว่าต้องการที่จะสร้างให้เป็นที่สำราญพระราชอิริยาบถ
ครับ
หลังจากที่พระองค์เนี่ยเดินทางมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะคะ
อืม
ในพระราชหัตถเลขาเนี่ยบันทึกไว้ว่ามีคอกสัตว์
อืม
มีสัตว์ 5-6 ชนิดเพื่อที่จะให้พระราชโอรสเนี่ยได้ทรงเพลิดเพลิน
อืม
แล้วก็มีสวนกุหลาบก็นับได้ว่าตลอดที่พระองค์เสด็จมาเนี่ยของเราเนี่ยสร้างได้อย่างสมบูรณ์และดีที่สุดนะคะจนพระองค์เนี่ยได้สถาปนาให้พระราชวังรัตนรังสรรค์เนี่ยเป็น1ใน19พระราชวังแห่งประเทศไทยและเป็น1ใน6พระราชวังตามหัวเมือง
อืม โอ้โหทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยแนวคิดเดิมก็คือสร้างเป็นพลับพลาที่ประทับแค่นั้นเองตอนหลังก็เลยกลายเป็นพระราชวังเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ชื่อพระราชวังรัตนรังสรรค์นะคะก็
ครับ
พระองค์เนี่ยพระราชทานให้นะคะจากยศของท่านเจ้าเมืองระนองก็คือพระยารัตนเศรษฐี
ครับ
ก็ตั้งชื่อเหมือนกับเป็นการให้เกียรติกับเจ้าเมืองก็คือรัตนรังสรรค์ความหมายก็คือเป็นวังหรือพระพลาที่พระยารัตนเศรษฐีสร้างถวาย
โอเค
นะคะท่านนี้ก็เป็นเจ้าเมืองระนองนะคะท่านคอซิมก้องค่ะ
ครับ คอซิมกอง ครับผมนะพอเข้ามาในนี้นะครับก็จะได้เห็นเขาเรียกว่าเป็นโมเดลที่เห็นภาพฉายภาพในอดีตได้อย่างชัดเจนของพระที่นั่งแห่งนี้นะครับนี่คือ
ชัดเจน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในส่วนของอาคารที่2ชั้นแรกเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันเพราะยังมีอีก
ชั้นแรกค่ะ ชั้นที่2 ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นที่
ที่ประทับของเจ้านายฝ่ายในค่ะ
ประทับของเจ้านายฝ่ายไหนงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปที่ชั้นบนกันเลยดีกว่าครับ
เชิญค่ะ
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ขึ้นมาชั้น2นะครับซึ่งเป็นที่ประทับของเจ้านายฝ่ายใน
ใช่ค่ะ
นะครับเราก็จะเห็นการตกแต่งโอ้โหก็จะมีการจัด
เครื่องใช้
ให้เราได้เห็นนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้เราก็จำลองนะคะ ก็จะเป็นที่ประทับของเจ้านายฝ่ายในนะคะ
อืม
ก็จะมีแท่นพระบรรทมโต๊ะ ทรงพระสำอางนะคะ แล้วก็จะมีพวกเครื่องใช้นะคะ อันนี้ก็ทำให้เห็นภาพโดยรวมว่าในสมัยอดีตเป็นอย่างไร
ครับ
แล้วก็จะมีในส่วนของลายพระหัตถ์บอกเล่านะคะว่าในอดีตพระราชวังรัตนรังสรรค์ของเราเนี่ยจัดรับเสด็จอย่างไร
ฮะ ครับ
นะคะ กระจกทั้งสองด้านก็จะเป็นบันทึก อย่างด้านนี้ก็ จะอธิบายเกี่ยวกับเครื่องใช้ตกแต่งนะคะ
อืม
ว่ามีเฟอร์นิเจอร์แบบไหนบ้าง ตรงไหน
ครับ
ติดกระจกเงา หรือว่าจะเป็นการใช้โคมแขวนโคมเงาะ
โอ้โฮ
นะคะ ค่อนข้างที่จะละเอียด
ซึ่งนี่เป็นลายพระหัตถ์ของรัชกาลที่5เลย
ใช่ค่ะ
ทำให้เราพออ่านปุ๊บเนี่ยเหมือนกับจินตนาการเห็นเลยเห็นภาพเลยว่าเป็นอย่างไร
แล้วก็เหมือนกับได้ย้อนกลับไปในอดีตด้วย
ใช่ แล้วก็นำมาซึ่งการเอามาตกแต่งตามจุดตามที่ท่านบันทึกเอาไว้
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นเครื่องใช้เครื่องเรือนจริงๆในสมัยอดีตเนี่ยก็จะเป็นของพื้นเมืองที่ระนองด้วย
ครับ
แล้วก็เป็นของจากเมืองปีนังด้วยค่ะ
ครับ ครับในการเสด็จประพาสครั้งนั้นเจ้านายฝ่ายในเนี่ยมีพระองค์ใดบ้างครับที่ตามเสด็จมาด้วย
ถ้าตามเสด็จมาด้วยจะมี3พระองค์ค่ะ
อืม
นะคะ อย่างด้านบนสุดก็จะเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวี ก็คือแม่กลางนะคะซึ่งเป็นพระชนนีของเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตนะคะค่ะ
ฮะ อ๋อ
แล้วก็จะเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีก็พระชนนีของรัชกาลที่6กับ7 นะคะ
ครับ
ส่วนพระอัครชายาเธอพระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ก็จะเป็นในส่วนของเทศของพระองค์สูง ทั้ง3ภาพนี้ก็จะเป็นในส่วนของเจ้านายฝ่ายในซึ่งเป็นชั้นเจ้าฟ้าทั้งหมด
ครับอืม
นะคะ แล้วก็ยังมีเจ้าจอมมารดาแสมารดาชุ่มและเจ้าจอมเอี่ยมด้วยค่ะ
ครับ ขึ้นมาชั้นบนก็ถือว่าเป็นห้องที่สำคัญที่สุดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมครับเพราะเป็นห้องพระบรรทมเลยใช่ไห้ม
ห้องนี จะเป็นห้องพระบรรทม
อื
นะคะ
ม
ซึ่งจะอยู่ชั้นสูงที่สุด
ใช่ครับ
สักครู่ที่เราเดินผ่านมาเนี่ยก็บันไดก็ค่อนข้างจะสูง
จากชั้น 2ขึ้นมาชั้น3เนี่ยโอ้โฮ
จะสูงมาก
สูงชันมากครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ลักษณะพิเศษของห้องนี้เนี่ยหน้าต่างทั้งสองด้านเนี่ยค่อนข้างจะสูง เป็นการถวายความปลอดภัยหรือความอารักขาอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ
อื ม ครับ
เพราะพระราชวังจริงๆเนี่ยจะตั้งอยู่บนภูเขา
อือฮึ
นิเวศคีรีคือภูเขาที่สูงที่สุด
อืม
และชั้นที่3เป็นชั้นที่สูงที่สุด
ครับ
รวมถึงในบันทึกเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าเราไม่มีต้นไม้สูงเลย
อืม
หมายถึงว่าหากใครคิดการไม่ดีที่จะก่อการร้ายหรือลอบปลงพระชนข้าก็เป็นศูนย์
อืม
เพราะว่าหน้าต่างสูงต้นไม้ใหญ่เขาไม่มี
อืม อืม
นะคะ ปัจจุบันที่เราสร้างจำลองมาหน้าต่างก็ค่อนข้างสูง
สูงให้เห็นว่าสมัยนั้นเขาก็ถวายความปลอดภัยอย่างเคร่งงวดเลยนะครับ
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ แท่นพระบรรทมของ ชั้นที่3เนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกับชั้นล่างชั้นล่างการตกแต่งเนี่ยจะเป็นแบบไทยแท้นะคะแต่พอขึ้นมาข้างบนปึ้งก็จะเป็นแบบทางยุโรปแล้วนะคะเหมือนกับว่ารัชกาลที่5เนี่ยทรง
ฮะ อืม อ๋อ
นำสยามนะคะสู่นานาอารยประเทศนะคะในบันทึกหรือว่าหลายๆท่านก็ได้ทราบกันแล้วว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้เปิดโลก
ครับ ครับ
นะคะไปยุโรป2ครั้งไปนู่นนี่เยอะแยะมากมายค่ะ
เราก็เลยจะได้เห็นเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆที่มาจากทางยุโรป
ใช่ค่ะเป็นแบบทางยุโรปใช่ค่ะ
หลังจากที่เราขึ้นไปที่ห้องบรรทมของในหลวงรัชกาลที่5แล้วก็จะมีทางเชื่อมแบบนี้เพื่อไปยังอีกห้องหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไปห้องทรงงานค่ะก็จะเป็นห้องสุดท้ายของสามอาคารหลักแล้วค่ะ
เป็นห้องทรงงาน ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูในห้องทรงงานกัน
ได้ค่ะ
เราเข้ามาภายในอาคารส่วนที่3กันแล้วนะครับเป็นทรงแปดเหลี่ยมใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นทรงแปดเหลี่ยมค่ะล้มก็จะเข้าทุกทิศเลยนะคะแล้วก็ในสมัยอดีตเนี่ยรัชกาลที่5ก็จะโปรดอาคารนี้มากนะคะตรงนี้เราก็จัดแสดงเป็นโต๊ะทรงพระอักษร
โอ อืม อืม อืม
นะคะส่วนชั้นบนเนี่ยคือในอดีตเนี่ยจะเป็นห้องนอนเล็กด้วย
ฮะ
เมื่อสักครู่ที่เราขึ้นไปห้องพระบรรทมเนี่ยจริงๆในสมัยนั้นเนี่ยพระองค์เนี่ยบรรทมห้องนอนใหญ่
ฮะห้องนู้น
เพียงแค่คืนเดียว
อ๋อ 3 คืนเนี่ยบรรทมห้องนั้น 1 คืนครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าในสมัยอดีตจะมีห้องเล็กห้องบรรทมเล็กอยู่ข้างบน
ก็คือบนนี้
ใช่ค่ะก็จะบรรทมหรือนอนพักที่ห้องเนี้ย2คืน
นะฮะ แสดงว่าท่านน่าจะโปรดห้องนี้มากกว่าไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าด้วยว่าอาคารที่มันเป็นแปดเหลี่ยมลมก็จะเข้าทุกทิศก็เลยโปรดอาคารนี้มากกว่า
อ๋อ อ๋อส่วนด้านล่างก็จะใช้สำหรับการ
นะคะ
ทรงงาน
ทรงงานค่ะเขียนบันทึกต่างๆหรือจะวาดแปลนของพระพลาที่พระองค์เสด็จมารายทางค่ะ
อืม ครับ ปัจจุบันนี้ทางข้างบนในเมื่อเราไม่ได้จัดแสดงเป็นห้องนอนแล้วเนี่ยห้องพระบรรทมแล้วปัจจุบันเป็นอะไร
เป็นจุดชมวิวค่ะ
เป็นจุดชมวิว
ก็ ชมวิวได้ทางฝั่งทะเลนะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้เห็นแบบสุดไปค่ะแต่ก็สูงสุดอยู่ตรงนี้นะคะ
อ๋อ ครับ อืม โอ้ตอนนี้เราก็ชม ห้องต่างๆทั้งหมดเลยนะครับได้เห็นถึงความสวยงามงดงามของพระราชวังแห่งนี้ดังนั้นถ้าใครอยากจะมีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดระนองแล้วก็อยากมาชมสถานที่ดีๆแบบนี้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับคุณปุ๊ก
ก็ สำหรับในส่วนของพระราชวังรัตนรังสรรค์นะคะก็จะเปิดทำการวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะแล้วก็จะมีรอบบรรยายนะคะก็คือ 9:10 น. 10:10 น. 11:10 น.
อืม
มีพักกลางวัน1ชั่วโมงนะคะพักกลางวันเนี่ยเราปิด
ครับ
นะคะแล้วก็จะเริ่มเป็น บ่ายโมง 10 น.บ่าย 2:10 น.รอบสุดท้ายจะอยู่ที่ 3:10 น.สำหรับบัตรเข้าชมนะคะสามารถซื้อได้ที่จุดจำหน่ายบัตรนะคะก็
ครับ
อัตราค่าเข้าชมก็จะมีเด็ก 20 บาท ผู้ใหญ่ 50 ต่างชาติ 100 นะคะแต่ว่าการแต่งกายของสุภาพสตรีเนี่ยขอให้
ครับ
สุภาพนิดนึงก็คือไม่สายเดี่ยวไม่นุ่งสั้นนะคะ
อืม ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าการเดินทางมา พระที่นั่งรัตนรังสรรค์ในวันนี้ของบินเนี่ยคุ้มค่ามากๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่คุณผู้ชมควรจะมาอัปเดตสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเราได้เห็นถึงความจงรักภักดีของพระสงฆ์นิกร ชาวจังหวัดระนอง
จังหวัดระนอง
ที่สร้างอาคารนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการต้อนรับนะครับหรือรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่
ใช่ค่ะ
5 แต่พระองค์ท่านเนี่ยทรงโปรดมากจึงพระราชทานให้ที่นี่เนี่ยนะครับเป็นพระราชวังนะครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมเดินทางมาที่จังหวัดระนองต้องมาที่นี่พระราชวังรัตนรังสรรค์นะครับ
รัตนรังสรรค์ค่ะ
วันนี้รายการ Update Thailand ต้องขอขอบคุณคุณปุ๊กเป็นอย่างสูง
ค่ะ
มาให้ข้อมูลมาให้รายละเอียดเหมือนพาบินกับคุณผู้ชมเนี่ยย้อนอดีตไปในสมัยนั้นเลยนะครับแล้วก็ได้มาให้เรื่องราวในวันนี้นะครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะยินดีมากค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
แต่วันนี้ครับเวลาของรายการ Update Thailand หมดลงแล้วนะครับ ครั้งหน้าบินจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องราวดีๆ แบบนี้ได้ที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ แต่วันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมกับทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ